สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆมาทำการชมการสาธิตการย้อมสีทนกรดหรือ Acid Fast Staining นะครับ โดยมีวัสดุและอุปกรณ์ดังนี้นะครับ ได้แก่กระบอกเก็บเสมหะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ ปืนไฟแช็ก สไลด์ ลูป กระบอกใส่น้ำกลั่นหรือน้ำประปา ตะแกรงย้อมสี และสีนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม อย่าง คือคาร์บอนฟุกชิน แอซิดแอลกอฮอล์ และเมทิลีนบลูครับ วิธีการย้อมจะเป็นเช่นไรนะครับ เราไปชมกันได้เลยนะครับ เริ่มจากนะครับนำกระบอกเก็บเสมหะนะครับ ไปทำการเก็บเสมหะนะครับ แล้วนำเสมหะที่ได้นะครับ มาทำการ smear บนสไลด์นะครับ โดยเริ่มจากการจุดตะเกียงแอลกอฮอล์เพื่อทำการฆ่าเชื้อที่อยู่บนลูปนะครับ หรือการ sterilize loop นะครับ เผาจนลูปเกิดการร้อนแดงนะครับ เมื่อร้อนแล้วนะครับ เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำลูปที่ทำการ sterilize ไว้เมื่อกี้นะครับ มาทำการตักเสมหะนะครับ เพื่อนำไป smear บนสไลด์นะครับ smear ให้ทั่วสไลด์นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเผาลูปนะครับ ที่ใช้ smear เมื่อสักครู่นะครับ เพื่อทำลายเชื้อที่มากับเสมหะนะครับ แล้วทิ้งสไลด์ที่เราทำการ smear ไว้นะครับ ปล่อยให้สไลด์แห้งสักครู่ครับ เมื่อสไลด์แห้งแล้วนะครับ เราก็จะทำการ fix สไลด์นะครับ โดยการนำสไลด์ไปผ่านเปลวไฟนะครับ สามถึงสี่ รอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการย้อมกันเลยนะครับ โดยหยดสีคาร์บอนฟุกชินนะครับ ลงให้ท่วมสไลด์นะครับ หลังจากหยดสีท่วมแล้วนะครับ เราก็จะตั้งทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที เพื่อให้เวลาสีซึมเข้าไปในตัวเซลล์ของเชื้อแบคทีเรียกันนะครับ เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ เราก็จะทำการล้างสีออกด้วยน้ำกลั่นหรือน้ำประปานะครับ ล้างออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการฟอกสีด้วยแอซิดแอลกอฮอล์นะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ หรือจนไม่มีสีออกมานะครับ เมื่อครบเวลา สาม นาทีแล้วนะครับ เราก็จะทำการล้าง แอซิดแอลกอฮอล์ออกนะครับ ด้วยน้ำประปาหรือน้ำกลั่นนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการย้อมสีพื้นหลังนะครับ ด้วยเมทิลีนบลูนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ หยดให้ท่วมเลยนะครับ เมื่อครบ หนึ่ง นาทีแล้วนะครับ เราก็จะทำการล้างสีเมทิลีนบลูด้วยน้ำประปาหรือน้ำกลั่นนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ จากนั้นก็เอียงสไลด์นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ เมื่อแห้งแล้วก็สามารถที่จะนำไปส่องดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้ต่อไปครับ